หมาเนี่ย
ได้ไหมพี่โรยได้ไหม
ได้
ไป
ไม่ปลื้อไม่ปลื้อดูเดี๋ยวว่าเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวยิกอยู่มันไม่อยู่ไม่จริงนะ
แกอยู่กับยายนี่ไหนบอกหน่อยไปแล้ว
มันไม่เลี้ยง
มันรถครอบครัวเลยนะ
ฮะ
มันรถครอบครัวเลย
รถครอบครัว7ที่นั่ง
มันไปถ่ายรายการสูงอะไร
คุยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ลง เป็นจูเนียร์ก็ได้ เรียน ไปกันหมดนะทั้งหมาทั้งเด็กทั้งคนนะ เดี๋ยวนี้ดูลงก่อนนะ
ครับ
ข้างหน้าเดี๋ยวพี่ขึ้นไม่ไหว
อ๋อ
ไปดูรถให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะแปลงเหลาขึ้นไป
ให้เรา มา พร้อม
รถมันแรงอ่ะ รถมันแรงอ่ะ ช่วยไม่ได้ ไม่มั่วดิ นะ น้องแม่
สวัสดีครับ
ป้าไปเล่นหนักกล้องเอ๊ะ น้องแวะมา เปิดแล้วนะ ไม่ว่าเชื่อจัง
อยากพูดอะไรพูด เอาเลย
ไปไหน
ไปไหนไปไหนจะไปไหน
ไปจับของกัน
เฮ้ย
ฝนนะเนี่ย
เดี๋ยวรอให้เขาตัดไม้อะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเกะทางอีกที มีบ้านของข้างบ้านตัดไม้ เราลองลงวิ่งลงไปคลองไปมาได้ลงก่อนไหม เข้าป่าต้องมีศรัทธานะ เอามาทำอย่างนั้นแหละ
ในนี้ไม่มีดูดิมังคุดมีนิดเดียวเห็นปะ
<laughs> มันยังไม่เป็น ดอกหรือเปล่า
เปล่า
หรือว่ามันอยู่ในร่ม
มันเหมือนมัน ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีอ่ะ มันแล้วแต่โซนถ้าฝั่งนู้นมันตกเยอะ อันนั้นวิ่งรอบนี้หรือว่ารถไม่หนัก เขาบอกว่าหาย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ทำอะไรที่อ่ะ
ยิ้มไม่โดดว่าเลยนี่นะแต่โดดไม่เบี้ยวมา ธรรมดาแต่ไม่ได้ โก้มานี่โก้มาโก้ เพื่อนนี่กวาดมาเร็ว
ตอนนี้สถานการณ์ฝนตก
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นมันน่าจะกันได้อยู่
ขาไป ขาไปอย่างร้อน
ตอนนี้สถานการณ์ฝนตกแล้ว
ขากลับยังเปียก
ขากลับเป็นไงบ้าง
ยังเปียกนะ
ฝนตก
โอ้โห
โอ้
ไปแล้ว
ไม่ต้องสงกรานแล้ว เอ็มแต่กล้องนู้
โอ้ยอย่ามา
ไปอาบน้ำกล้องเรียมนี่ รอหน่อยนั่งรอหน่อยเอ็ม ยังเปียกเลย
เขาบอกว่าเขาเค็มอ่ะเนี่ย สภาพเนี่ยมันลงน้ำได้เลยมันกันน้ำ10 เมตรมางั้น
ไปถ่ายแบบลงน้ำแบบอะไรว่ายน้ำ เดี๋ยวคอยมานะเก็บภาพก่อนนะ
ฉันมาทำอะไร
เดี๋ยวมา
ยิ้มเร็ว เย็นเหรอ
เด็กมา ไอ้พ่อหนังบายขาดนะ
นั่นนั่น โอ้ใบไม้ร่วงเต็มเลยไม่
มันเป็นอะไรที่
เอาไปเลย
อะไรนะ
เอาลงแดกลงก่อนลองเอาป้าไปดังข้างในก่อนเด็ก เฮ้ยเก็บของเพื่อนเอาของลงก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากันไป